HappySompong รับสร้างโกดังโรงงานและคลังสินค้าวันนี้พามาดูความคืบหน้าโกดังที่สมุทรสาครที่เราทำกันครับว่าเราทำกันไปถึงไหนแล้วครับโกดังหลังนี้นะครับเราเริ่มตั้งเสากันวันที่ 18 มิถุนายนนะครับวันนี้ครับวันที่ 4 กรกฎาคมแล้วครับความคืบหน้าของเราครับมีอะไรเสร็จกันไปบ้างครับ ตอนนี้ครับที่เห็นชัดๆครับ3ด้านนะครับผนังสีเหลืองของเราครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เกล็ดระบายอากาศครับสีอลูซิงครับติดตั้งไปแล้วครับ2ด้านด้านหลังกับด้านข้างตรงที่ว่าเป็นด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันอีกหน่อยนึงครับ ตัวกันศาสตร์ครับกันศาสตร์3เมตรแบบไม่มีเสาค้ำนะครับยื่น3เมตร ยาว10เมตรครับ ตรงนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วตรงนี้ก็คือด้านล่างของตัวกันศาสตร์นะครับ โครงสร้างอย่างที่บอกไว้ครับโครงสร้างเป็นโครงสร้างเหล็กไวแฟงนะครับ ส่วนตัวแปรของเราครับจะเป็นแปรโอเมก้าครับ แผ่นกันศาสตร์เราก็เป็นเมทัลชีต 0.4 มิลครับเกาหลี เข้ามาถึงด้านในครับเมื่อวานก่อนนะครับกำแพงของเราครับ ยังทำได้แค่ประมาณ10 เมตรนะครับ วันนี้ ทำมาได้2ฝั่งแล้วครับฝั่งด้านหน้าที่เห็นนะครับ25 เมตรครับตรงนี้นะครับนี่ครับ กำลังก่อผนังกันอยู่ครับ ส่วนผนังเมทัลชีตครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ3ด้านนะครับตรงนี้ครับ หลังคาเราก็ได้ทำการติดตั้งแผ่นใสเรียบร้อยแล้วนะครับด้านบนครับ โกดังขนาด20 เมตรครับความกว้างแบบไม่มีเสากลางนะครับลึก25 เมตร สูง6 เมตรครับ นี่ครับความคืบหน้าของเราวันนี้ครับ17 วันผ่านไปครับ เหลือฝั่งนี้ยังไม่ได้ใส่ผนังนะครับ ฝั่งด้านซ้ายมือ โอเคเดี๋ยวเราไปดูทีมงานของเรากันก่อนครับว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่ครับ ฝั่งนี้ ยิงแปรติดตั้ง flashing อยู่ครับนี่ครับ flashing สีเขียวนะครับ ตัดกับผนังสีเหลืองสดใสงดงามครับท่านใดสนใจสร้างโกดังโรงงานสามารถติดต่อสมพงษ์ได้เลยนะครับ